วันนี้ผมมาบอกความลับ1ข้อนะครับว่าทำไมผมถึงออก BM ได้และความลับข้อนี้เนี่ยทุกคนสามารถใช้ได้เลยนะไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีตังค์เลยหรือว่าคุณจะมีตังค์มากมายก็แล้วแต่นะครับผมแต่เริ่มจากศูนย์คุณก็สามารถใช้ความลับนี้ได้ครับคือผมเป็นคนห้วยขวางใช่ไหมมันก็จะมีเส้นถนนเส้นหนึ่งที่ผมแบบจะเดิน เดินแบบแทบทุกวันนะครับทุกคนก็คือผมก็จะเดินจากบ้านเนี่ยมา MRT ใช่ไหมจังหวะที่ผมเดินนะครับผมก็จะผ่านรถเยอะแยะมากมายตามท้องถนนใช่ไหมถ้าเกิดแบบมีรถแบบหรูๆพวกเบนซ์ BM อะไรอย่างเงี้ยผ่านมาผมจะทำแบบนี้ชึบตัดไว้อะครับตัดไว้ตัดแบบเนี้ยอยากได้คันนี้อยากได้บ้านหลังนี้ก็ตัดไว้ใช่ไหมตัดเสร็จปุ๊บผมก็จะเก็บใส่กระเป๋า ผมไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะคนอาจจะมองว่าเราบ้าก็ได้แต่ผมมองว่าเฮ้ยความฝันเราก็อยู่แค่ในกระเป๋าอ่ะ มันพอเรายิ่งได้เห็นรถที่ขับมาเราได้ตัดเก็บไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยความฝันเรามันก็ไม่ได้ไกลนี่หว่ามันก็แค่อยู่ในกระเป๋าที่เราเก็บไว้ตั้งเยอะอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มันเป็นกำลังใจให้เราเวลาเราทำงานเป็นเป้าหมายอะไรต่างๆอ่ะเมื่อเราตัดเก็บมันเยอะๆผมพูดตรงว่ามันตามหลอกหลอนเราเลยนะทุกคนยิ่งเราโฟกัส รถรุ่นไหนสมมติผมอยากจะออก BM ใช่ไหม BM จะผ่านผมบ่อยมากไม่เชื่อคุณลองเอารุ่นไหนก็ได้ในความคิดของคุณอ่ะแล้วคุณ มองไปท้องถนนอ่ะคุณจะยิ่งเจอค่อยๆเจออ่ะแรกๆเจอคันนึงหลังๆเจอ2คัน3คันบางทีก็4คัน5คันมันบังเอิญมากมันมา ให้เราได้เก็บเกี่ยวความฝัน